สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2 เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายแสวงบุญมี เปิดเผยถึงกรณีที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีจะยื่นกกต.ยุบพรรคประชาชนเนื่องจากพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลที่เปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาชนมีการจัดตั้งสาขาพรรคไม่ครบ4สาขาว่า ตามกฎหมายพรรคการเมืองทุกกิจกรรมของพรรคจะสมบูรณ์ทันทีเมื่อพรรคได้ดำเนินการแต่เมื่อยื่นต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองแล้วหากพบว่าดำเนินการไม่ถูกต้องก็จะมีผลย้อนหลังให้การกระทำนั้นเสียไป ซึ่งในกรณีการจัดตั้งสาขาพรรคของพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลพบว่า1สัปดาห์ก่อนหน้านี้มีการประชุมจัดตั้งสาขาพรรคในส่วนที่ขาดอยู่จนครบและระยะเวลาการจัดตั้งอยู่ภายใน1ปีที่กฎหมายกำหนด ขณะนี้มีการส่งเรื่องมาให้นายทะเบียนพรรคการเมืองทราบตามขั้นตอน นายแสวงบอกว่าเรื่องเพิ่งเสนอมาถึงสำนักงานซึ่งปกติการประชุมจัดตั้งสาขาพรรคนายทะเบียนพรรคการเมืองจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปสังเกตการอยู่แล้วเมื่อประชุมแล้วกิจกรรมนั้นจะมีผลทางกฎหมายทันทีแต่ขั้นตอนทางกฎหมายกำหนดว่าต้องส่งนายทะเบียนพรรคการเมืองรับทราบซึ่งนายทะเบียนจะตรวจสอบก่อนว่าการจัดตั้งในเขตพื้นที่ถูกต้องหรือไม่แต่ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ถูกต้องก็จะมีผลให้การประชุมนั้นเสียไปและตราบใดที่นายทะเบียนพรรคการเมืองยังไม่รับทราบก็จะยังไม่มีการลงในระบบฐานข้อมูลของสำนักงานจึงทำให้ณปัจจุบันข้อมูลยังไม่ปรากฏบนเว็บไซต์กกต.โดยขณะนี้พรรคถิ่นกาขาวชาววิไลกำลังดำเนินการจัดตั้งสาขาพรรคที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งถ้าการประชุมจัดตั้งแล้วเสร็จก็จะดำเนินการขั้นตอนเรื่องการจัดส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างลงโดยทันที ก่อนหน้านี้ ประธานพรรคไทยภักดีนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมระบุว่าทำไมต้องเสนอยุบพรรคประชาชน ตามที่สื่อเสนอข่าวพรรคประชาชนเกิดจากการที่นำพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลมาเปลี่ยนชื่อพรรคเนื่องจากพรรคการเมืองเป็นสถาบันสำคัญของระบอบประชาธิปไตยต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้จากการตรวจสอบผ่านเว็บกกต.พบว่าพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลซึ่งเป็นพรรคต้นกำเนิดของพรรคประชาชนมีสาขาพรรค3สาขาภาคเหนือ2สาขาภาคกลาง1สาขาไม่มีสาขาภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กฎหมายพรรคการเมืองระบุไว้ว่าพรรคการเมืองย่อมสิ้นสภาพถ้ามีสาขาพรรคการเมืองเหลือไม่ถึงภาคละ1สาขาเป็นระยะเวลาติดต่อกัน1ปีนั่นหมายความว่าพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลต้องมีสาขาครบทั้ง4ภาคห้ามขาดหายไปติดต่อกัน1ปีถ้าไม่ครบพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลต้องสิ้นสภาพ ข้อมูลหน้าเว็บกกต.พบว่าพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลมีสาขาพรรคเพียงแค่2ภาคซึ่งไม่ครบ4ภาคและจัดตั้งตั้งแต่ปี 2555 เพื่อความโปร่งใสกกต.ต้องตรวจสอบและชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบรายละเอียดการมีสาขาในแต่ละปีถ้าพรรคถิ่นกาขาวมีสาขาไม่ครบ4ภาคติดต่อกัน1ปีจะเข้าข่ายการสิ้นสภาพของพรรคตามกฎหมายนั่นหมายความว่าพรรคประชาชนจะไม่สามารถนำพรรคที่สิ้นสภาพมาดำเนินการเปลี่ยนชื่อพรรคได้ พรรคไทยภักดีจะไปยื่นเรื่องดังกล่าวให้กกต.ตรวจสอบและดำเนินการต่อให้เป็นไปตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังโพสต์ข้อความระบุว่าด่วนยักไหล่แล้วไปต่อสงสัยไปต่อเพื่อยุบไปต่อไม่ได้ตายน้ำตื้นไม่ต้องไปโทษคนอื่นเพราะทุกอย่างต้องเป๊ะติดตามนะครับ